ลมแรงมากเลย ท้องฟ้าเช้านี้ เช้านี้ลมแรงมาก ต้นนี้โดนกินหนอน ต้นนี้ใบแหว่งไปอีกแล้วหนอนกินนะคะ ตัวนี้ สวยมากเลย นี่ก็โดนกินไปแหว่งไป ไม่เห็นมีหน่อใหม่แตกมาเลยเนาะมีไหม แปลกจังไม่มีหน่อใหม่แตกมา ตามจริงจะมีหน่อเล็กๆเนาะไม่มีแตกมามีแต่ดอกนี่คือดอกหรือเปล่า ดอกหรืออะไรเอ่ย ไม่แน่ใจ กะเพราดอกเยอะแบบนี้ต้องเด็ดทิ้งแบบนี้นะคะ เขาจะได้แตกมาเนี่ยเป็นพุ่มแบบนี้ โอ้ย แค่ ออกสีแดง โอ้ดูสิต้นแค่นี้เองนะ ดอกเต็มเลยทุกคน โอ้โหวันนี้มาดูอีกรอบหนึ่งเมื่อวานเห็นแล้วแบบ จะถอนหญ้า นิดนึงนะผักจะได้ขึ้น ถอนหญ้านิดนึงก่อนนะคะ อากาศเช้าๆวันนี้อากาศดีมากเลย ลมแรงมาก ขอถอนหญ้านิดนึงก่อนนี่ค่ะ รดน้ำผักเสร็จก็เก็บหนึ่งกำนะจ๊ะต้น คะน้าเม็กซิโกนะทุกคนน้ำมันหอยนะจ๊ะ วันนี้แดดออกแล้ว แดดตอนเช้าๆมีวิตามินนะจ๊ะทุกคน แต่วันนี้ลมแรงมากเลย ลมแบบเนาะ อากาศเย็นสบาย อันนั้นใครคะ ใครคะลูกชาย ลูกชายหนึ่ง ไทเกอร์ จีเกอร์อุนนันจีโลอักตุงอักตุง โอเคไป ไปเร็วไป นั่งรอหมามีใครครับ แต่ ไปเอาจิ อ่ะไปด้วยกันอ่ะสองหนุ่มไปแล้วสองหนุ่มไปแล้ว สองหนุ่มไปแล้วครับ ลูกชายหมามี นี่ค่ะทุกคน พอเราลอกเสร็จแล้วเราก็จะเหลืออยู่แค่นี้นะจากที่เราเก็บมา หอบใหญ่ๆนะจ๊ะทุกคนนี่เราก็จะผัดใส่ไข่นะคะ ผักคะน้าเม็กซิโกนี่หรือผักชายาเนี่ยนะคะมีประโยชน์มากเลยนะเพื่อนๆช่วยลดน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะเหมาะสำหรับคนที่มีโรคเบาหวานนะทุกคน ทานแต่พอดีเนี่ยค่ะมีประโยชน์เยอะมากเลยนะปลูกทิ้งไว้นะคะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเราลอกแล้วได้นิดเดียวนะ ผัดแล้วก็ได้จานเล็กๆนะคะทุกคน โอเคค่ะ กาแฟดำกับนมนะจ๊ะ เช้านี้ดื่มกาแฟเสร็จก็ จะออกไปซื้อของนิดนึงค่ะทุกคน ตั้งใจจะไปซื้อกุ้งสดนะคะเพราะว่าลูกชาย รอกิน2 วันแล้วทุกคน <laughs> ชิโร่ชอบกุ้งมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวจะไปซื้อกุ้งนะคะโอเคนะเดี๋ยวคอยดูว่าชิโร่เขาจะกินกุ้งได้กี่ตัวนะคะวันนี้